โลกกว้างใหญ่ไม่ไปไม่รู้ ความมหัศจรรย์
สนับสนุนรายการโดยจันวาวา กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการครับ หลังจากที่เราได้ไปพักผ่อนและกินอาหารเรียบร้อยแล้ว เดินทางอ้อมมาอีกฝั่งของพิงบีชประมาณ 15 นาที เราก็เจอกับจุดชมวิวของเกาะปาดา ซึ่งนักท่องเที่ยวนิยมเดินขึ้นเขา เพื่อชมความสวยงามของวิวที่มองเห็นได้ถึง 360 องศาเลยทีเดียวครับ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยว แนะนำให้มาเที่ยวในช่วง dry season ช่วงเดือนกรกฎาคม หรือสิงหาคม เพราะจะไม่เจอกับลมฝน เพราะที่นี่จะมีแค่ 2 ฤดูเท่านั้นครับ คือร้อนกับฝน ดังนั้นใครอยากมาเที่ยวลองทำ plan ดูด้วยนะครับ
ถึงแล้วเกาะปาดันนะครับ เหมือนเราหลุดเข้ามาในโลกย้อนยุคเลยนะ เหมือนแบบโลกยุคโบราณอะ ทางที่เราจะขึ้นไปคืออันนี้ใช้เวลาเดิน 15 นาทีเท่านั้นเราก็จะถึงยอดนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเก็บรูปมาฝากทุกคนกันนะฮะ ไป let's go
การเดินขึ้นไปจุดชมวิว ถือเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจของเกาะปาดา ซึ่งระยะทางจะประมาณ 550 เมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ 20 นาที ก็จะถึงจุดชมวิว 360 องศา เดินทางง่ายและสะดวก จะมีบันไดและทางให้เราเดินสลับกันไป ซึ่งผู้สูงอายุที่ดูแลตัวเองได้ หากค่อยๆเดินขึ้นไปก็ถือว่าไม่ยากครับ สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้เลยว่าที่เกาะปาดา และเกาะระแวกใกล้เคียง จะมีกวางอยู่ริมชายหาดว่ากันว่ามีคนนำมาปล่อยเพื่อเป็นอาหารของมังกรโคโมโด หรือบางทีอาจจะมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ ถือว่าเป็นสัตว์อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่เราสามารถพบเจอได้ง่าย ๆ เลยแหละครับ
ตรงนี้มันคือหมู่เกาะที่แบบ ถ่ายไปมุมไหนทิศไหนก็สวยไปหมดเลยนะ มุมถ่ายรูปมันเยอะไปหมดนี่เราอยู่จุดถ่ายรูปที่2นะครับ ก็คือคราวที่แล้วผมมาก็ไม่ได้ทิวทัศน์แบบนี้นะ เพราะว่ามันคนละฤดูกาลกัน ต้นไม้อะไรมันก็จะคนละสีอย่างนี้นะฮะ ก็คือเอาจริงๆมันสวยทุกฤดูแหละผมว่านะ ฤดูนี้มันก็จะได้ความเขียวได้ความสดใสของสีเขียวนะครับ สวยมากเดี๋ยวเราเดินต่อไปนู่นเลย ยอดเราอยู่นู่น จุดชมวิวขั้นที่ 3 นะครับ เป็นอีกขั้นหนึ่งที่เราก็จะอยู่ใน step ที่สูงขึ้นมานะฮะ ฝั่งนี้เป็นวิวทะเล กว้างเลย ฝั่งนี้เราก็จะเห็นภูเขาเยอะขึ้นนะครับ แต่ว่าจุดสุดท้ายที่เรารอคอยเนี่ยอยู่อีกไม่ไกลละ เราจะเก็บเห็นภูเขาทั้งเกาะเลยนะครับ ไป อีกนิดเดียว จุดแวะพักหรือว่าจุดถ่ายรูปจุดที่ 4 นะครับ ตอนนี้นี่ขึ้นมาสูงมาก มองลงไปดู ใกล้จะถึงความเป็นจริงแล้วอีกนิดเดียวถ้าเทียบกับที่เราเดินขึ้นมานะครับ ตรงนี้ลมแรงมากๆ ใครใส่หมวกใส่อะไรต้องระวังหน่อยนะ คือถ้ามีเชือกรัดมาเนี่ยดีเลย นะครับ แต่ว่ามันก็จะช่วยให้เราสบายขึ้น เดินขึ้นมาเหงื่อโซกๆแล้วโดนลมเย็นขนาดนี้นี่แบบโอ้หายเหนื่อยนะครับ ข้างหลังผมนะฮะดูนะฮะว่าตรงนี้สวยแค่ไหน ข้างบนนี้จะสวยกว่านี้อีก10 เท่าฮะไป โอ้ ข้างบนนี้ลมเย็นมากนะครับ เรามาจุดข้างบนแล้ว เป็นจุดที่เห็นทั้ง 3 เวิ้งของเกาะนี้นะฮะ มี Black Beach Pink Beach แล้วก็ White Beach นะครับ ใครมาจุดนี้ถ่ายรูปลงไปได้ทั้ง 3 วิว 3 เวิ้งเลยนะฮะ เป็นจุดไฮไลท์ที่ใครที่ขึ้นมาถึงนะครับ ต้องมาถ่ายตรงนี้แหละนะฮะ รูปสวยแน่นอนนะฮะ แล้วเราโชคดีด้วยมาในวันที่คนไม่ได้เยอะ แล้วก็ท้องฟ้าเปิดเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะฮะ ดีจริงๆ
ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกันสักเล็กน้อยนะครับ ที่พิธีกรของเราบอกว่าจุดนี้จะมองเห็นชายหาดทั้ง 3 สี แยกมาจากการพัดพาแร่ธาตุต่างๆ มาไม่เหมือนกันสำหรับพิงค์บีชนั้นมาจากการที่คลื่นได้พัดเอาปะการังสีแดงที่ตายแล้ว ขึ้นมาบนชายหาด แล้วมาผสมกับเม็ดทรายขาวละเอียด จนทำให้เกิดเป็นทรายสีชมพูขึ้น ส่วนสีดำนั้นมาจากแร่ธาตุที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟระเบิดในทะเลขึ้นได้พัดแร่ธาตุนี้มาเช่นกันทำให้เกิดเป็นทรายสีดำนั่นเองครับ
ขึ้นมาเจอลมเย็นๆแบบนี้หายเหนื่อย บอกแล้วว่าขึ้นมายังไงก็คุ้มนะครับ เชิญรับชมวิวให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวผมเก็บไปฝากทุกคนเอง
จบไปแล้วสำหรับเส้นทางเที่ยวเกาะโคโมโดที่เราได้มากันในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่เราได้ชมกันไปบ้างแล้ว ถือว่าการเที่ยวในครั้งนี้ ถือเป็นการเปิดโลกสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักมังกรสายพันธุ์นี้ และยังได้มาดูจุดชมวิวสวยๆระหว่างทาง แม้อาจจะเหนื่อยบ้าง ถือได้ว่าเป็นการเติมพลังใจให้เราได้เต็มอิ่ม และมีแรงที่จะเที่ยวในวันต่อไปครับ
มื้อเย็นวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่ร้านตะมันเล้า Restaurant นะครับ ขอเริ่มจากปูเลยหวานหวานนัวนัวๆมีเผ็ดพริกไทยหอมพริกไทยมาก ไก่อันนี้นะฮะมีลักษณะคล้ายๆไก่ทอดเกลือนะครับ แต่ว่าน้ำที่เขาราดมาเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นแบบสไตล์อินโดตัวซอสเนี่ยใครชอบกินเผ็ดชอบแน่นอน จัดจ้านมาก รสเผ็ดนำมาเลยนะฮะ